สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์วีระทวีพร อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความร่วมมือของคณะบริหารธุรกิจกับสถานประกอบการ โดยคณะบริหารธุรกิจได้มีการจัดอบรมเรื่องของการบริการวิชาการ โดยปกติแล้ว เนื้อหาการบริการวิชาการจะมีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ เรื่องที่ หนึ่ง จะเป็นเรื่องของอันตรายที่เกี่ยวข้องในอาหาร เรื่องที่ สอง จะเป็นปัจจัยหรือสิ่งแวดล้อม และสุขลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการที่ต้องควบคุม เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของกฎหมายอาหารที่เกี่ยวข้อง ในการอบรมเราได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการ อาทิเช่น บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชน บริษัท โอ อาร์ จำกัด จะเป็นเรื่องของการอบรมทั้งในส่วนของผู้สัมผัสอาหารกับผู้ประกอบกิจการ ซึ่งในปัจจุบันตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เราได้มีการอบรมผู้สัมผัสอาหารและผู้ประกอบกิจการประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ซึ่งผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจร้านอาหาร การที่ธุรกิจร้านอาหารจะมีความครบถ้วนสมบูรณ์แบบนอกจากเรื่องของการบริหารธุรกิจ ก็จะเป็นเรื่องของการอบรมที่เกี่ยวข้องเรื่องของทางกฎหมาย สุขลักษณะที่เกี่ยวข้อง ล้วนเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาธุรกิจร้านอาหาร ในส่วนของการอบรม นอกจากเราอบรมให้กับสถานประกอบการแล้ว เรายังมีการอบรมให้กับบุคคลภายนอก โดยปกติแล้วการอบรมดังกล่าวจะมีการประเมินโดยใช้ข้อสอบของกรมอนามัย ซึ่งเป็นการประเมินดังกล่าวเป็นการประเมินวัดความรู้ที่เกี่ยวข้อง ในอนาคตคณะบริหารธุรกิจได้เล็งเห็นความสำคัญของความร่วมมือกับสถานประกอบการ โดยจะมีการวิจัยและพัฒนารวมทั้งฝึกอบรมปฏิบัติการ และทั้งหลักสูตรระยะสั้น หรือหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการธุรกิจร้านอาหาร สุดท้ายทางคณะบริหารธุรกิจขอขอบคุณทางบริษัท เอ็ม เค Restaurant จำกัดมหาชน และบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ที่ร่วมมือในการอบรมผู้สัมผัสอาหาร และบริษัทอื่นๆที่เกี่ยวข้องในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางคณะบริหารธุรกิจขอขอบคุณทางพันธมิตรและสถานประกอบการทุกท่านขอบคุณครับ